สวัสดีครับอยู่ผมชายสีหัวหน้าแคนแมวดำวันนี้ก็จะมาอยู่กับทีมงานของแมวดำนะครับ หรือ BlackCatZero BCZ นั่นเองนะฮะก็เป็นตัวหลักๆเลยกันนะครับ ที่จะมารับคนเท่าเทสเท่าแคร์นะครับ แล้วมึงเป็นหาอะไรเนี่ยเฮ้ยมาก็มาครับมาคุณมาครับเดี๋ยวเราจะเปิดเสียงของสองคนนี้ให้เขาได้พูดคุยกันนะครับแป๊บนึง
Derp.
โอเคนะฮะโอเคเรามาฟัง ลองแคนของเราก่อนนะครับสวัสดีครับคุณครับ
สวัสดีครับผมฮาร์ดี้
คุณชื่อ
ผมก็เป็นรองแคนนะครับ ไม่มีอะไรมากมีแค่ด่าเด็กแคนแล้วก็เตะแคนเฮ้ยคนเล่นไม่เล่น โน้สิเอ้ยนิสัยผมก็น่ารักคุกคีนะครับเป็นกันเองครับพูดครับพูดค่ะเอ้ย เดี๋ยว
มันขวางหูขวางตา
ผมก็เป็นคนที่เก่งที่สุดในแคน
โอเคครับจบไปแล้วคนแรกแล้วครับ ต่อไปก็คนที่สองนะครับ ได้แก่มาร์เกอร์นะครับ สวัสดีครับเอาตาย <laughs> มา ก็สวัสดีครับแนะนำตัวเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อปฏิภาณอมรรัตน์นะครับ วันนี้พบกับผมได้ที่ทีวีนะครับ ผมเล่นทุกวันครับผม
พอสุภกิจ พอชื่อสุภกิจ
โอเคครับก็สองก็นี่ครับเป็นเลขานะครับสำหรับมาร์เกอร์หรือว่านิกถกเบียร์นะแล้วก็ นี่ครับดี้แล้วก็เป็นรองแค่
ทักมาได้ครับแต่อย่าทักมาพร้อมกันครับ
เอา
โอพอเหอะครับก็มาแนะนำนะครับ
มันพูดไปนู่นเลย
ก็จะได้รู้นิสัยของแต่ละคนว่ากวนตีนขนาดไหนนะ ก็สวัสดีคนนะครับอยู่ผมชายสี่หัวหน้าแคนแมวดำเลย ไอ้สัตว์ฟันกูทำไมมึงหยุดกันได้ไหมเนี่ยเฮ้ย
หยุดแล้วหยุดแล้ว
มึงก็หยุดด้วยคนนึง
Derp.
สวัสดีคนครับอยู่ผมชายสี่หัวหน้าแคนแมวดำวันนี้อยู่กับทีมงานคุณภาพของแมวดำไอ้สัตว์
ขอโทษขอโทษเอามา
เอ้ย